สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG2 super samkok นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนอย่างฝนสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า จังหวัดผมฝนตกนะฮะเนื่องจากว่าพายุเข้านะฮะหรืออะไรสักอย่างนี่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะฮะได้ยินแม่กับพี่สาวพูดว่าพายุมันเข้านะฮะฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ตกนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ตกแรงจนถึงขั้นน้ำท่วมหรอกนะฮะ มันก็ตกแบบ ตกพอเปียกนะฮะ ตกพอเปียกแต่มันตกเรื่อยๆนะฮะมันตกน้อยแต่ตกเรื่อยๆนะครับ ก็ ทำให้การเดินทางนั้นลำบากเหลือเกินนะฮะ ถึงบ้านนี่ก็ต้องเปลี่ยนชุดนะครับ อยู่ไม่ได้นะฮะชุดเปียกนะครับโอ้ตายนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูศึกหอคุ้มกันอีกเช่นเคยนะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนผมถ่ายค้างไว้นะครับถ่ายค้างไว้อะไรล่ะถ่ายค้างไว้นะฮะ ค้างไว้ที่สาย A นะฮะสาย A คู่ที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสาย A คู่ที่2กันต่อนะฮะ สำหรับแชมป์หอคุ้มก็จะเป็นคนนี้นะครับ แครอท คุณแครอทนะครับจากเซิร์ฟ 24 นะฮะพลังลบ 333 ล้านนะครับ แชมป์เวทีประลองคุ้มนะฮะ อ่ะ ในหน้านี้เราดูไปแล้วนะฮะหน้านี้ดูไปแล้วนะครับ อ่ะดูสถานการณ์ก่อนหน้านะฮะโอเคเมื่อคืนเราดูถึงคู่นี้นะท่านผู้ชม เราดูถึงคู่แรกตรงนี้นะครับเราจะมาดูคู่ที่2ข้างล่างนี้ต่อนะฮะคู่ที่2 7ก็มาดูคู่ตรงซ้ายซ้ายกลางตรงนี้นะฮะซ้ายกลางตรงนี้นะครับ อ่ะ เราจะไปดูคู่นี้กันนะฮะ ชื่อเขาไม่ได้ตั้งนะครับว่าเซิร์ฟอะไร แต่ก็น่าจะเซิร์ฟประมาณ64 65นี่แหละนะฮะ อ่ะเป็นการปะทะกันระหว่างจกก๊ก กับจกก๊กด้วยกันเองนะฮะ เปิดมาครับจูล่งขวามือติดโซ่แดงไปนะฮะ โซ่แดงคือปิดผนึก skill โกรธนะครับ ศัตรูที่ติดโซ่แดงจะออกโกรธไม่ได้นะฮะ2 turn นะครับ ย้ำว่า2 turn นะฮะซึ่ง2 turn เนี่ยมันนานมากนะครับ มันทำให้เสีย damage ไปเยอะมาก แต่ว่าทีมขวา ก็ยังมีกวนอูอยู่นะฮะกวนอูขงเบ้งเนี่ยแรงนะครับ นี่ โอ้ขงเบ้งก็ไม่ได้แรงมากนะฮะแต่ว่าก็ ทำให้จูลงซ้ายมือติดสถานะ หินไปนะครับ ก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ1 turn นะฮะ สถานะหินกับสถานะตาบอดของซุนเซ็กเนี่ย คือคล้ายกันเป๊ะเลยนะฮะ สถานะตาบอดก็โจมตีศัตรูไม่เข้านะฮะ สถานะติดหินก็โจมตีไม่ได้นะครับคือมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ ทีมซ้ายติดหินไป2ตัวนะฮะทีมขวาติดไป1นะครับเป็นทางด้านม้าเจ๊กนะฮะ เป็นตัวเร่งโกรธซะด้วยนะครับ โอเคฟื้นขึ้นมาจากนรกแล้วนะฮะ ก็จริงอย่างที่ท่านผู้ชมพูดนะฮะ ถ้าผมไม่ทำเกมนี้แล้วใครจะทำนะฮะ เมื่อคืนผมก็ลอง search ดูใน YouTube นะฮะว่า OMG 2 นะครับ ปรากฏว่า ในแต่ละช่องเนี่ย ช่องที่เขาทำเกม OMG เนี่ย ไม่มีช่องไหนที่ทำเป็นปัจจุบันเลยนะครับ ไม่มีช่องไหนที่ทำเป็นปัจจุบันเลยนะ มีแต่แบบ1เดือน 2 เดือน 3 เดือน 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์นะฮะ มีแค่ช่องผมแล้วก็ น่าจะมีแค่ช่องผมช่องเดียวนะฮะที่ยังทำอยู่นะครับ ก็ ทำกันไปยาวๆนะฮะเกมนี้ ยาวๆเลยนะครับ ยาวๆ ผมก็จะเล่นเซิร์ฟ 170 แบบจริงจังแล้วนะฮะ ไม่ย้ายแล้วนะครับ เพราะว่า รู้สึกขี้เกียจนะครับ โอ้โห โทษที โทษที <laughs> กดผิดนะฮะ ขงเบ้งขวามือครับ สาด skill ไป โอ้ โทษทีฮะ ขงเบ้งซ้ายมือนะครับ ร้อนไปหมดแล้วนะฮะ ขงเบ้งซ้ายมือเนี่ยรู้สึกว่าจะเน้น damage มากนะครับ แต่ขงเบ้งขวามือเนี่ย อาจจะไม่เน้น damage เท่าไหร่ หรือพลังรบมันต่างกันจนมันแยกไม่ออกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ โอเคนะครับ จกก๊กซ้ายมือเมื่อกี้นะครับ มาเจอกับ วุยก๊กนะฮะ แต่ตานี้เป็นวุยก๊กชนะนะครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ครับวุยก๊กซ้ายมือเนี่ย คือเขาไม่เล่นแฮหัวตุ้นนะฮะ เขาไม่ได้เล่นนะครับ เขาเล่นเตียวเลี้ยวนะฮะ เตียวเลี้ยวสุมาอี้นะครับ เป็น damage หลักนะ ถ้าพลังรบสูงๆนะครับ ค่าพลังโจมตีเยอะๆเนี่ย 2ตัวนี้ก็เหลือเฟือนะฮะ แต่ว่าอาจจะ damage ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าซูมาอี้เนี่ย มันตีเป้าเดียวนะฮะ แต่เรียบร้อยนะครับ เตียวเลี้ยวซ้ายมือยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะ เจ้าก๊กน่าจะชนะหรือเปล่า สุมาอี้สาด skill ไปนะครับ ติดโซ่ม่วงไปนะสำหรับตัวละครหลัก โซ่ม่วงเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับ การโจมตีค่าโกรธนะฮะ อาจจะเกี่ยวกับประมาณนั้นนะฮะ ทีมซ้ายมือมี คาดว่าวุยก๊กซ้ายมือเนี่ยจะมีตัวทองประมาณ3ตัวนะฮะ ก็คือจะเป็น ทางด้าน เตียวเลี้ยวนะฮะ ซูมาอี้ แล้วก็ กุยแกนะฮะ น่าจะมีตัวทองอยู่3ตัวนะฮะ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาให้ความรู้นะครับว่า ตัวทอง1ตัวเนี่ย ถ้าเล่นสายฟรี จะใช้เวลาประมาณ 12 เดือนนะฮะ ตัวละปีนะครับ ตัวทอง1ตัวใช้เวลา1ปีนะฮะ ถ้าผมจำผิดต้องขออภัยนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเติมนะฮะ ถ้าเป็นสายเติม จะต้องเติมประมาณ 12,000 บาทนะครับ ถึงจะได้ตัวทอง1ตัวนะฮะ ถึงจะทำทองได้1ตัว ซึ่งทั้งทีมเนี่ย มี5ตัวใช่ไหมครับ ถ้าทำตัวทองทั้งทีม5ตัวด้วยเงินเติมเนี่ย จะหมดเงินประมาณ 60,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ 60,000 บาทนะครับ 60,000 เนี่ยได้อะไรนะฮะ 60,000 เนี่ยเราได้ Honda Click 150 คันหนึ่งเลยนะฮะ นะ คำข้างหน้าตัดทิ้งนะฮะ <laughs> เขาไม่จ่ายนะครับว่าไปนะครับว่าไปนั่น เราได้คลิก150 คันหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับก็อย่างว่าชอบอะไรชอบมัน นะฮะโอ้โหจูลงซ้ายมือเปิดไปได้สวยครับเก็บไป2ตัวในเวลาสั้น เจอเป็นกองกำลังนะครับจกก๊กกองกำลังวุยก๊กเนี่ย ยอดฮิตมากนะครับสำหรับผู้เล่นโหดๆยังไม่เจอง่อเลยนะฮะกล้าพูดเลยว่ายังไม่เจอง่อเลยนะครับ ในศึกหอคุ้มนะฮะ ถ้าเจอก็ไม่เกิน2ทีมนะครับ กวนอูครับ ซัดง้าวไป ลิโป้ติดโซ่แดงเรียบร้อยนะครับแบบนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะถ้าติดโซ่แดงเนี่ย2 เทิร์นยาวๆนะครับ ก็ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ โธ่นะครับจกก๊กมันโกงจริงๆนะฮะ แต่ก็ต้องพลังลบเยอะหน่อยนะครับถึงจะเล่นได้คล่อง เล่นได้เรียบง่ายนะครับก็ต้องพลังลบเยอะๆสัก80 ล้าน100 ล้านอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าจูล่งอันติ1ครั้งเนี่ย ถ้าจูล่งอันติแล้วฆ่าได้เนี่ยมันจะเด้งเลือดนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าจูล่งจะต้องอัดพลังโจมตีเยอะๆหน่อยนะฮะปั้นโหดๆหน่อยนะครับ กะว่าอันติครั้งหนึ่งเนี่ยหายตัวหนึ่งเลือดเด้งเป็นแสนอะไรอย่างนี้นะฮะ มันต้องแบบนั้นนะครับ มิฉะนั้นจกก๊กจะเล่นยากนะฮะในช่วงต้นเกม หรือกลางเกมก็อ้าวนั่นไงพอพูดถึงก็มาเลยนะครับง่อกก รู้สึกว่าทีมขวามือจะใช้จิวยี่เป็นตัวแบกนะฮะเพราะว่า สังเกตจากอันติกวนอูนะฮะ กวนอูเนี่ยมันจะล็อกตัวที่มีโจมตีสูงสุดนะครับ แล้วกวนอูเนี่ยมันไปล็อกจิวยี่นะฮะแสดงว่า ทีมขวามือน่าจะเอาจิวยี่เป็นตัวแบกนะครับ ก็แต่ทีมขวาเนี่ยก็จัดหนักอยู่นะ มี จิวยี่บุญเอ๋งกำเหลงซุนเซ็กนะครับ4ตัวนี้ damage หนักๆเลยนะ โอ้แต่กำเหลง น่าจะเป็นกำเหลงทองนะครับ น่าจะนะฮะน่าจะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าดูไม่เป็นนะฮะดูไม่เป็น กำเหลงโชว์แล้วนะครับซับไป โอ้โห damage เอาเรื่องนะฮะเนี่ย damage แรงเอาเรื่องนะครับ ถ้าเอาซุนเซ็ก บุญเอ๋งกำเหลงมายืนคู่กันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ซุนเซ็กเนี่ย damage แถวหน้านะครับ กำเหลง damage แถวหลังนะครับ บุญเอ๋ง damage เดียวๆนะฮะ ถ้าเอา3ตัวนี้มายืนคู่กันเนี่ยโอ้โห งอกกมันจะเฟี้ยวมากนะครับ แต่ผมจะลองดูอยู่นะครับจะลองดูนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น ซุนเซ็กบุญเอ๋งไต้เกี้ยวที่เป็น damage หลักนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะเปลี่ยนซุนกวนนะครับเป็นกำเหลงนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะแต่มันก็เป็นตัวขั้น12เหมือนกันนะครับมันน่าจะทำได้นะฮะ กำเหลงเนี่ยเป็น12พิเศษนะครับหรือเป็น12ยอดฮิตนะฮะ ส่วนซุนกวนเนี่ยเป็น12ธรรมดานะครับ ซึ่งมันเป็นตัว12เหมือนกันนะฮะมันน่าจะแทนที่ มันน่าจะสามารถใช้ระบบแทนที่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เองก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ แต่ไตเกี้ยว skin สวยมากนะฮะร่างสวยมาก เอาละครับ จกชนะแน่ๆนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดทีมขวามือเหลือบุญเองเนี่ยมันก็พอมีลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าบุญเองเนี่ยตีปกติเลือดเด้งนะครับ แต่กำเหลงมันต้อง skill ถึงเลือดจะเด้งนะฮะ มันก็เป็นข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัดที่ไม่ชอบเลยนะฮะ คือผมมองว่าง่อก๊กเนี่ย โดดเด่นทางด้าน สู้แบบเกมยื้อนะฮะสู้แบบเกมยื้อยังไงนะครับก็คือ มันตีปกติแล้วเลือดมันเด้งนะฮะอย่างซุนเซ็กบุญเอ๋งอะไรพวกนี้นะครับ ตีปกติแล้วเลือดมันเด้งนะครับ มันเป็นตัวที่เน้น ไอ้นี่นะฮะ คู่นี้เราดูยังเอ่ย จำไม่ได้นะครับว่าคู่นี้เราดูไปหรือยังนะฮะ น่าจะยังไม่ดูนะฮะ น่าจะยังไม่ดูนะ อ่ะยังไม่ดูนะครับโอเค เริ่มงงแล้วนะฮะเริ่มงง อ่ะมาดูจกก๊กกันบ้างนะครับจกปะทะจกนะตานี้ วุยก๊กนะครับคุยกันที่พลัง100 ล้านนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีนะครับ เดี๋ยวมันถึงหน้างานมันคงคิดออกเองนั่นแหละนะฮะ ฝนตกนะครับบรรยากาศนี่ก็ได้เหลือเกินนะฮะ บรรยากาศน่านอนมากนะครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์โดยตรงมาพูดให้ฟังนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนดูมาถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะขำหรือไม่ขำก็เป็นได้นะครับคือ ผมขับรถ จากบ้านเนี่ยขับจากบ้านมาหอพักนะฮะขับมานอนในเมืองนะครับตื่นเช้าก็กลับบ้านนะฮะ ท่านผู้ชมคงงงนะครับว่าทำไปทำไมนะฮะ คือบ้านผมเนี่ยมันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะครับซึ่ง เอาตรงๆผมก็ไม่ค่อยชอบนะฮะถ้าเกิดเป็นบ้านปูนชั้นล่างบ้านไม้ชั้นบนเนี่ย ก็ชอบอยู่นะฮะชอบนะครับแต่ว่า คือยังไงดีล่ะ ตอนเย็นเนี่ยผมต้องอัดคลิปลง YouTube ใช่ไหมครับ คืออยู่บ้านเนี่ย มันไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดผมมีห้องของตัวเองมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่า ไม่มีนะครับ เวลาอยู่บ้านก็อาจจะอัดคลิปยากนิดนึง ไม่อาจจะอัดยากเลยแหละนะฮะ เพราะว่ามันก็หลายคนนะครับ พ่อแม่ตาพี่สาวนะครับ เวลาอัดคลิปเราก็ต้องหาพื้นที่ที่ ไม่รบกวนพวกเขาเหล่านั้น นะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจ กลับมาหอนะครับ กลับมาหอพักเพื่อมาอัดคลิปนะฮะ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบ อยู่คนเดียวนะครับ ผมชอบอยู่คนเดียวชอบความสงบนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าชอบอยู่คนเดียวแล้วไม่มีแฟนไม่ใช่นะฮะ <laughs> ชอบอยู่กับแฟนนะครับ ชอบอยู่กับแฟนแล้วก็ชอบอยู่กับ อยู่คนเดียวด้วยนะฮะ ประสบการณ์ที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับ คือผมขับรถ จากบ้านมาหอพักเนี่ย ก็คือจากบ้านผมมาในเมืองเนี่ยประมาณ 25 กิโลนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ไกลมาก ขับรถประมาณ 40 นาทีนะครับ ก็ถึง 35-40 นาที นะฮะ แล้วทีนี้นะครับ ผมขับมาถึงครึ่งทางนะฮะ ขับมาถึงครึ่งทางนะครับ ปรากฏว่า น้ำเนี่ย รถเป็นรถ รถก็เก่ามากแล้วนะ รถ2จังหวะนะครับ เป็น ยามาฮ่าเบลนะฮะ ยามาฮ่าเบลอาร์นะครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในช่วงปี 2545 46 47 ก็น่าจะคุ้นๆอยู่นะฮะ รถ2จังหวะเบลอาร์นะครับ เกิดช่วง 47 46 45 44 คุ้นแน่นอนนะครับ และทีนี้น้ำนะฮะ น้ำมันหยดเข้าไปใน ไฟฟ้ารถยนต์ อ๋อไม่ใช่ รถยนต์พะนะ น้ำมันหยดเข้าไปในระบบไฟฟ้านะครับ ของตัวรถนะฮะ พอน้ำมันถูกกับไฟฟ้าแล้วเนี่ย มันก็เกิดอาการช็อตใช่ไหมครับ พอไฟมันช็อตแล้วเนี่ย มันก็วิ่งลงกราวนะฮะ วิ่งลงกราวก็คือการทำงานของไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมครับ ขั้วบวกสีแดง ขั้วลบสีดำนะฮะ ถ้าเกิด ทำระบบไฟฟ้ามาเต็มที่แต่ไฟไม่ลงกาวเนี่ย มันก็ทำงานไม่ได้นะครับ ก็คือไฟต้องลงกาวถึงจะทำงานได้นะฮะ และทีนี้พอไฟมันช็อตมันก็วิ่งลงกาวนะครับ ทำให้ระบบไฟของรถเนี่ยมุ่นปุ้ยไปหมดนะฮะ ก็มันเป็นเนื่องจากเป็นรถ2จังหวะ <coughs> มันเป็นรถ2จังหวะนะฮะ ระบบไฟมันก็ไม่ได้อะไรมากนะฮะ ถ้าเป็นรถสมัยนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟฟ้ามันช็อตกันเนี่ย แล้วมันลงกาวเนี่ย โอ้โห ปั๊มติ๊กพัง กล่องไฟพังนะฮะ ปั๊มติ๊กกล่องไฟอะไรต่างๆ มันวิ่งมั่วนะครับ รถสมัยนี้มัน กล้าพูดเลยนะครับว่ารถสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ทนเท่ารถเก่าๆนะฮะ เพราะว่ารถสมัยใหม่เราระบบนู่นระบบนี่ระบบนั่นเต็มไปหมดนะครับ แล้วทีนี้พอไฟน้ำมันหยดใส่เนี่ย รถมันก็ดับใช่ไหมครับเพราะว่าไฟมันช็อตนะฮะรถมันดับ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะฮะ ผมก็ต้องเข็นรถเนี่ย ประมาณเกือบๆ1กิโลเมตรนะฮะ เข็นรถไป ร้านช่างไปอู่ช่างนะฮะไปอู่ซ่อมรถนะครับ แล้วแบบ ฝนปรอยๆนะครับฝนตกรินๆตกปรอยๆด้วยนะครับ ถามว่าเป็นไข้ไหมไม่เป็นนะฮะไม่เป็นเพราะว่า ผมใส่หมวกกันน็อกนะครับหัวมันก็ไม่เปียก คือผมสังเกตตัวเองแล้วแหละนะครับสังเกตตัวเองมาบ่อยมากนะฮะว่า เวลาตากฝนเนี่ยหรือเวลาขับรถตากฝนเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวเปียกนะฮะจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดหัวเปียกเมื่อไหร่ต้องกินยารัดไว้เลยนะฮะต้องกินยากันไว้เลย ตัวผมจะเป็นแบบนั้นนะฮะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมท่านอื่นเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ก็ไม่มีอาการเป็นไข้หวัดนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับสบายดีนะฮะ ก็เข็นไปอู่ซ่อมนะเขาก็บอกว่า รถ Yamaha Bell เนี่ย คือมันจะเป็นแผงคอแบบพวกเทน่าพวกแดกนะฮะ แผงคอมันจะตั้งๆนะครับ และทีนี้สวิตช์ไฟระบบไฟอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้พวกสวิตช์ไฟที่มันอยู่ประกับคันเร่งประกับอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหันหน้าขึ้นนะฮะแล้วทีนี้ฝนมันก็หยดเข้าไปนะครับ ช่างเขาก็เลยใช้ หัวเป่าลมนะฮะ หัวเป่าลมเป่าให้มันแห้งนะครับ ก็มีสวิตช์ไฟตรงประกับคันเร่งนะฮะเป่าให้มันแห้งนะครับแล้วก็ ทางด้านแถวๆกล่องไฟนะฮะ ทางด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับเหนือสเตอร์หน้านะฮะ กล่องไฟหรือว่ากล่อง ECU กล่องคอมพิวเตอร์กล่อง CDI อะไรต่างๆที่เขาเรียกกัน Yamaha Bell R มันจะอยู่ตำแหน่งเหนือสเตอร์หน้านะครับ ทีนี้ช่างเขาก็เอาไดร์เป่าเนี่ยไปเป่าตรง กล่องไฟนะฮะเป่าให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ถอดหัวเทียนมาขัดขัดขัดนิดหน่อยนะฮะขัดใช้กระดาษทรายขัดตรง เขี้ยวหัวเทียนนะครับ ก็ขัดไปนะฮะ ทีนี้ก็สตาร์ทปรากฏว่าก็ขับได้ปกตินะขับได้ปกติ ก็ยังดีนะที่มัน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตนะครับไม่ไอ้นู่นพังไม่ไอ้นี่พังนะฮะ ถ้าเกิดเป็นรถสมัยใหม่เนี่ยโอ้โห ไฟช็อตวิ่งเข้ากล่องวิ่งเข้าปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กพังกล่องพังนะฮะ ซวยนะครับรถสมัยใหม่เนี่ยมัน ไม่ทนเหมือนรถสมัยเก่า อันนี้มันก็แล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นนะฮะผมไม่ได้เหมารวมนะฮะไม่ได้เหมารวมนะฮะขออนุญาตพูดนะครับว่า ไม่ได้เหมารวมนะฮะ คือบางคันมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับช่างเขาพูดให้ฟังนะฮะ แต่ก็โอเคนะฮะอย่างน้อยมันก็ซ่อมได้นะครับใช้ แค่กระดาษทรายแล้วก็ไดร์เป่าลมนะครับเป่าให้มันแห้งเฉยนะครับแล้วก็ขัดหัวเทียน อะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ขับได้ปกตินะครับจนผมขับมาถึงหอพักนะฮะก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็ยังดีนะฮะ ก็ทำเสร็จนะครับ ก็ถามช่างว่ากี่บาทนะฮะ กี่บาท ช่างก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่เอาเงินด้วยนะฮะ โอ้โห ช่างใจดีมากนะฮะ อ่ะ ในเมื่อ เขาไม่คิดเงินกับผมนะฮะ เขาใจดีกับผม ผมก็จะใจดีกับเขานะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ อยู่แถวอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย น่าจะพอรู้จักบ้านไผ่หมู่ม้นนะฮะ บ้านไผ่หมู่ม้นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเชียงขวัญนะฮะ บ้านไผ่หมู่ม้นนะครับ คือร้านเขาเนี่ย จะอยู่หลังวัดบ้านไผ่นะฮะ มีอู่ซ่อมรถอยู่อู่เดียวนะฮะ อยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่หลังวัดนะฮะ เป็นวัดใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าบ้านไผ่หมู่ม้นเนี่ยเป็นบ้านใหญ่นะครับ วัดก็เลยใหญ่นะครับ อยู่หลังวัดก็ใช่ว่าจะวังเวงน่ากลัวนะฮะ แถวนั้นคึกคืนนะครับ แถวนั้นคึกคืน เพราะว่าเป็นวัดใหญ่นะฮะ มันเป็นวัดอยู่กลางหมู่บ้านนะครับ มันก็ไม่มีอะไรให้กลัวนะฮะ ตอนกลางคืน 3-4 ทุ่มเนี่ยออกมานั่งอยู่หน้าบ้านก็ทำได้นะครับ ไม่มีอะไรให้กลัวนะฮะ ร้านเขาจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ก็ ใช้บริการแกหน่อยนะฮะ คือผมไม่รู้ว่าแกเป็นคนที่ไหนนะครับ เพราะว่าแกพูดไทยนะฮะ แกพูดภาษากลางนะครับ อาจจะเป็นคนทางภาคกลาง มาเอาเมีย มาเอาภรรยาอยู่ทางนี้ก็ได้ อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่า ก็ประมาณนั้น นะครับ ประสบการณ์ ตรงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะขำออกหรือขำไม่ออกนะฮะ เข็นรถตากฝนนะครับ ก็ยังดีนะครับ ที่ผมเป็นคนที่ชอบใส่หมวกกันน็อกเวลาขับรถนะฮะ ก็ป้องกันฝนป้องกันหัวไม่ให้เปียกนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับ ไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไร กลับมาถึงหอก็อาบน้ำทำความสะอาดตัวให้เรียบร้อยนะครับ สระผมสระอะไรนะฮะ ก็ไม่มีอาการเป็นไข้นะฮะ แต่มีอาการแบบ คือเนื่องด้วยแบบ เราตากฝนเป็นเวลานานนะครับ เพราะว่า คือตั้งแต่ผมขับออกจากบ้านจนถึงครึ่งทางตอนที่ผมเข็นรถเนี่ย ฝนมันก็ตกเรื่อยๆนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้ตกแรงจนมองทางข้างหน้าไม่ชัดนะฮะ มันก็ตกปล่อยๆนะฮะ ตกปล่อยๆ ตกลินๆ ตกปล่อยๆ พอเปียกๆนะครับ มาถึงหอก็นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า รู้สึกหนาวสั่นนะครับ รู้สึกหนาวสั่นนะฮะ ก็คือมันหนาวอยู่ข้างในนะครับ ถามว่าผมกินยาไหม ก็ไม่กินนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ปกติ ส่วนตัวผมก็เป็นแบบนี้บ่อยนะฮะ แต่ก็ไม่ป่วยนะฮะ ไม่เป็นไข้ ไม่เป็นหวัด ไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่ป่วย ก็ถือว่าร่างกายผมค่อนข้างโอเคเลยแหละนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะฮะ ผิดที่ว่าผมมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างมากนะครับ น้ำหนัก 90 นะฮะ น้ำหนักตัวผมมากนิดหนึ่งนะครับ มันก็เลย อาจจะหนังหนาด้วยแหละนะฮะ อาจจะหนังหนานะครับถ้าเกิดเป็นคนที่หุ่นแบบผอมๆนะฮะ หุ่นผอมๆเลือดไม่เยอะเนื้อน้อยๆไขมันน้อยๆเนี่ยโอ้โห มาถึงหอเดี๋ยวบอกเลยว่าผ้าห่ม 2-3 ผืนแน่นอนนะฮะ เข็นรถตากฝนเป็นกิโลขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ยังดีนะที่ผมหนังหนานะฮะไม่เป็นไรนะฮะ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสบายดีนะครับสบายดี โอเคคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็21นาที22นาทีเข้าไปแล้วนะฮะ แหม มีคนแซวแน่ๆว่าผมนอกเรื่องเก่งนะฮะ <laughs> ก็ขออภัยจริงๆนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ได้นอกเรื่องจน มันไม่รู้เรื่องนะฮะ <laughs> ก็พอที่จะฟังเป็นเรื่องตลกในวงเล่าได้อยู่นะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ก็ เป็นง้อปะทะวุยนะฮะ จิวยี่ยิงไปเก็บหมดเรียบร้อยนะครับโอ้โห จิวยี่นะฮะ คนขวามือเนี่ยเขียนว่าเป็นเซิร์ฟ7ครับ S7 จะเชื่อดีไหมนะ <laughs> ก็น่าจะมาจากเซิร์ฟ7นะฮะ พลังลบต่างกันประมาณ13 ล้านนะครับต่างกันประมาณ13 ล้าน พลังก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอให้นอนหลับฝันดีทุกท่านนะฮะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะฮะ เป็นหน้าฝนนะครับแล้วก็พายุเข้าด้วยนะฮะท่านผู้ชม ที่จะเดินทางโดยจักรยานยนต์หรือโดยมอเตอร์ไซค์นะครับก็ สวมหมวกกันน็อกนะครับอย่าขับรถเร็วนะฮะแล้วก็ เสื้อกันฝนนะฮะหรือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้จะใส่เป็นเสื้อฮู้ดก็ได้นะฮะเสื้อฮู้ดกางเกงวอร์มนะครับเพราะว่าฝน เวลามันตกมาถูกแขนมาถูกขาเราเนี่ย คือมาถูกแขนเราเนี่ยมันจะรู้สึกแสบๆนะฮะ ถ้าเกิดเราใส่เสื้อฮู้ดเสื้อแขนยาวเนี่ยมันก็จะ กันแสบได้ระดับหนึ่งนะครับอย่าทำเหมือนผมนะครับผมใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นขับรถตากฝนนะฮะโอ้โห แสบแขนมากนะฮะ แต่ก็อย่างว่านะครับคนอ้วนเนื้อมันเยอะนะฮะ <laughs> พ่อกับแม่ก็แซวบ่อยๆนะครับว่าคนอ้วนเนื้อมันเยอะแค่นี้มันสบายนะฮะโอ้โห คนอ้วนก็คนเหมือนกันนะฮะท่านแม่ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ Good night ทุกท่านนะฮะ